มีช่วงที่เริ่มป่วยหนักเริ่มเข้าโรงพยาบาลบ่อยจนมานั่งคิดสระตะประกอบกันว่า ที่ผ่านมาเราใช้ร่างกายโหมด24ชั่วโมงมาเยอะเกินไปหลายปี
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ถามเฮียเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องงานแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามีทัศนคติมุมมองที่เหมือนกันทั้งๆที่เราไม่เคยคุยกันมาก่อนในเรื่องนี้ทีนี้อยากรู้ว่า
อืม อืม
มีช่วงหนึ่งที่เฮียผ่านช่วงเวลาแบบทุกข์มากๆอ่ะ
อืมอืม
ช่วงนั้นเราได้ข้อคิดอะไรกับชีวิตเพิ่มมาใหม่บ้างเหมือนก่อนหน้านี้เฮียอูจะทำงานหนัก
อืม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 ใช่ใช่
ใช่ปะ แล้วก็เวลาพักก็จะไม่ได้พักแบบ 100%
ถูกต้องถูกต้อง
ก็จะยัง มีความกังวลเรื่องงานอยู่
อืมอืม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังนิดนึง
เอาเกิดอะไรขึ้นจึงเปลี่ยนหรือเกิดอะไรขึ้น
อืม ใช่
จุดเปลี่ยนคือพอลูกเราเริ่มโต มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราได้รับคำทัก จากภรรยาเราเองแล้วก็เพื่อนๆเราเอง ว่า เราได้เจอลูกเยอะแค่ไหน โดยที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเราแบ่งเวลาให้ลูกเยอะเราใช้ความพยายามในการแบ่งเวลาให้ลูกเยอะแต่ความเป็นจริงแล้วเราคิดไปเองว่าเยอะเราคิดไปเองว่าเราพยายามก็จริงแต่ ความเป็นจริง มัน เราคิดไปเองอะเราคิดไปเองว่าเราพยายามแล้วดีแล้วในการแบ่งเวลาให้ครอบครัวให้ลูกแต่ เมื่อทุกคนรอบตัว เกือบทุกคนเขาก็ทักว่ามันไม่ใช่ ก็เลยได้มีโมเมนต์ที่นั่งทบทวนตัวเองประกอบกับ มีช่วงที่เริ่มป่วยหนัก เริ่มเข้าโรงพยาบาลบ่อย แล้วก็จนมานั่งคิดสระตะประกอบกันว่า ที่ผ่านมาเราใช้ร่างกายโหมด24ชั่วโมงมาเยอะเกินไปหลายปี จน มันก็ กลับมาทำโทษเราเอง นี่แหละสองอย่างนี้เรื่องเวลา ที่มีให้ลูกกับเรื่องสุขภาพร่างกาย เอามานั่งประกอบกันแล้วก็เลยตรัสรู้
อื
enlight เลยว่ามันก็ไม่ใช่เนาะ
ม ดีมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ได้ยินว่าหลักสำคัญคือการที่เราได้มานั่งทบทวนชีวิตตัวเอง
อืม
ได้มีเวลาแบบคิดไตร่ตรองกับช่วงที่ผ่านมาว่าเราใช้ชีวิตยังไง เรา
ใช่
ให้เวลาให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง แล้วก็อย่างที่อยู่บอกว่า มัน enlight ขึ้นมาเองเนาะว่าเอ้ยแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเฮ้ยอันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยอ่ะก็อยากฝากถึงเพื่อนๆนะใครที่กำลังแบบโหมงานหนักอยู่รู้สึกว่าฉันต้องประสบความสำเร็จในชีวิตฉันต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วฉันถึงจะมีความสุข
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
ลองนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองแล้วคุยกับตัวเองแล้วดูซิว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้างเรามาไกลขนาดไหนแล้วแล้วอังว่าความสุขมันเรียบง่ายมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีเท่านั้นเท่านี้
อืม
ใช้ของแบบนั้นแบบนี้
อืมอืม
มันความสุขมันง่ายกว่านั้นอะเราสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเพียงแต่ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตให้ช้าลงแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีสติมากขึ้น
อืม อืม ไขว่คว้า สิ่งต่างๆให้ ช้าลงหน่อย น้อยลงหน่อย
ดีมาก
มนุษย์ไม่ได้เกิดมาไขว่คว้ามนุษย์เกิดมา อยู่ร่วมกัน
อืม
มนุษย์เป็นสัตว์สังคมถูกปะ
อืม
ธรรมชาติมนุษย์คือมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันความสุขของมนุษย์คือการอยู่ร่วมกันจริงๆความสุขของมนุษย์มันก็อยู่แค่ตรงนี้เองอยู่ร่วมกับเพื่อนอยู่ร่วมกับครอบครัวแล้วมันก็เอาจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าเลยแต่โอเคโลกทุกวันนี้มันก็ต้อง มีกินมีใช้ถูกไหมแต่เราไม่จำเป็นต้องเร็วไขว่คว้าเร็วไขว่คว้ามากขนาดนั้น
สุดยอดภูมิใจในตัวพี่ชายมาก
เออ มี ขอแถมนิดนึง
<laughs>
มีคำหนึ่งที่มีคนสอนมานานแล้วทุกหลายๆคนนะรู้จักคำนี้ก็คือ เขาบอกว่า เราคนเราก็มีเป้าหมายอยู่ข้างหน้า เราไม่จำเป็นต้องเดินหน้าไปถึงเป้าหมายท่ามกลางเส้นทางที่มีแต่ขวากหนาม ให้เราพยายามเลือกเดินเส้นทางที่ไปถึงเป้าหมาย ที่เราสามารถ เด็ดดอกไม้มาดมริมทางได้ไปเรื่อยๆมันจะทำให้ ชีวิตมันยั่งยืนแล้วความเป็นไปได้ที่มันจะถึงเป้าหมายอ่ะมันมากกว่าไม่งั้นเราก็จะป่วยตายหรือเหนื่อยตายหรือเฉาตายก่อนที่เราจะไปถึงเป้าหมาย
สุดยอด สุดยอด ก็คือพูดอีกแบบหนึ่งคือแทนที่เราจะให้ความสำคัญกับเฉพาะปลายทางอย่างเดียวอะเรามาใส่ใจระหว่างทางที่เรา
ถูกต้องถูกต้อง
จะไปถึงโกนั้น ด้วยใครอยากให้เล่าเรื่องอะไรอีกนะ
yes yes
ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ วันนี้มาในฐานะไลฟ์โค้ช <laughs> มาในฐานะไลฟ์โค้ชนะคะ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนแนว